คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าจะถามคุณผู้ฟังว่า คุณผู้ฟังชีวิตที่ผ่านมาค่ะ ที่เราใช้ชีวิตอยู่มาถึงวันนี้ มีใครบ้างคะที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดมาก่อนเลยในชีวิตค่ะ ถ้ามีนะคะ ลองยกมือขึ้นตอนนี้ได้นะคะ ถึงแม้ว่าเราฟังพอดแคสต์นี้กันอยู่นะคะ แต่เชื่อว่าค่ะ คุณผู้ฟังทุกคนค่ะ ย่อมบอกว่าไม่มีหรอก แต่เพียงแค่ว่าผิดมากผิดน้อยเท่านั้นเองนะคะ ใช่เลยค่ะว่าชีวิตของคนเราค่ะ ไม่มีใครนะคะ ไม่เคยทำผิดพลาดค่ะ เพราะฉะนั้นแยกเป็นสองคำ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด และไม่มีใครที่ไม่เคยทำพลาด หรือถ้าเรารวมกันก็คือ ไม่มีใครเลยค่ะ ที่ไม่เคยผิดพลาด ตอนนี้หลายๆครั้งนะคะ เวลาเราทำผิดพลาด สังเกตไหมคะว่าบางทีเรามักจะกลัวเนาะ กลัวจังเลยพอทำผิดพลาดเรารู้สึกแบบเราอาย เรารู้สึกผิด สิ่งเหล่านี้เป็นเพราะอะไร เพราะว่าตั้งแต่เด็กเราถูกสอน เราถูกบอก ให้เรานั้นต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง ให้เราทำในสิ่งที่ดี คิดให้รอบคอบก่อนนะ ทำอะไรรู้จักคิดก่อน คุณพ่อคุณแม่ที่สอนเรานะคะ หรือบางทีเราอาจจะเคยถูกประสบการณ์ที่เรียกว่าพอทำผิดพลาดแล้ว อาจจะถูกซ้ำค่ะ อาจจะถูกบอกเตือน หรืออาจจะถูกพูดว่ากล่าว หรืออาจจะถูกทำโทษในสิ่งที่ผิดพลาด เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่หลายๆครั้งเลย เมื่อเราทำผิดพลาดแล้วค่ะ มันยากมากที่เราจะบอกใคร และบางครั้งเนี่ย เราจะเก็บความผิดพลาดนี้ไว้กับตัวเอง บางทีค่ะ คนบางคนอาจจะเรียกว่าความผิดพลาดของเขาที่เกิดขึ้น ไม่มีใครรู้เลยนะคะ จนกระทั่งคนคนนี้นั้นตายไปพร้อมกับสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันยังค้างอยู่ในใจ เพราะเขารู้ว่าเรื่องนี้เขาเดินทางผิดพลาดไปแล้วค่ะ ถามว่า เริ่มต้นค่ะว่าถ้าเราบอกว่าไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าถามก่อนที่จะทำผิดพลาด คนคนหนึ่งจะคิดว่าตัวเองทำผิดพลาดไหมคะ แน่นอนนะคะว่าเกือบต้องเรียกว่าเกือบร้อยทั้งร้อย ถ้าก่อนที่จะเกิดเรื่องที่ผิดพลาด คนคนนั้นค่ะ มักไม่คิดว่าตัวเองทำผิดพลาดหรอกค่ะ เพราะอะไรคะ ด้วยเหตุผลมากมายก่ายกองนะคะ วันนี้เราลองมาเริ่มต้นดูก่อนว่า เอ๊ะ ที่ก่อนหน้าก่อนความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร อาจจะเริ่มแรกค่ะว่าคนคนนั้นเขาเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปค่ะ การที่เราเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไป อาจจะเกิดจากการที่เราเคยทำอะไรได้มาตลอด ทำในสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ก็ถูกต้องมาตลอด คำว่าถูกต้องหมายถึงว่าทำสำเร็จนะคะ หรือเรารู้สึกว่าเรามีประสบการณ์นั้นมากพอ ชั่วโมงบินเรามีมากแล้ว แล้วเพราะฉะนั้นแล้วการจะต้องทำสิ่งต่อไปเรามั่นใจค่ะ โอ๊ย ไม่ต้องหรอก เรารู้นะว่าจะต้องทำยังไง การเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปตรงนี้ บางทีค่ะ เหมือนอุบัติเหตุเลยนะคะ มันเกิดได้ค่ะ โดยที่เรานั้น ไม่คิดว่ามันจะเกิด แต่สุดท้ายมันก็เกิดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็พลาดในเรื่องที่เราคิดว่ามันไม่ควรพลาดก็พลาดไปได้นะคะ อย่างที่สองค่ะ ตรงข้ามกันเลย ก็อาจจะเกิดจากการที่เราอ่อนประสบการณ์ค่ะ เราผิดพลาดนั้นเกิดจากการที่เรามีประสบการณ์ที่ไม่มากพอค่ะ เมื่อมีความไม่มากพอนั้น หรือเรียกว่าเราไม่รู้ค่ะ เมื่อไม่รู้จะมีสองแบบนะคะ ไม่รู้เลย เราเริ่มเข้าไปทำ อย่างเช่น คนที่เล่นหุ้นนะคะ จะเห็นเลยที่เราจะพูดว่าพวกนี้แมงเม่า แมงเม่าคืออะไร ไม่มีประสบการณ์ ไม่ได้เรียนรู้มาก่อน ไม่ได้เรียนรู้ที่มากพอ และเข้าไปค่ะ เข้าไปแบบไม่รู้เลย แล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องไปรู้ด้วย นั่นแหละค่ะ ก็ทำให้เราก้าวพลาดไปได้ กับอีกแบบนึงค่ะ อ่อนประสบการณ์ค่ะ แต่คิดว่าตัวเองน่าจะมีประสบการณ์ เข้าใจผิดค่ะ ตรงนี้จะต่างจากแบบแรก แบบแรกคือมีประสบการณ์มากพอเลยค่ะ แต่สุดท้ายค่ะ ประสบการณ์ที่มากพอเชี่ยวชาญมาก เรียกว่าเป็นมืออาชีพเลยนะคะ นั่นผิดพลาด แต่แบบนี้ค่ะ คือเรียกว่าอ่อนประสบการณ์แต่เจ้าตัวค่ะ คิดว่าตัวเองมีประสบการณ์น่า ฉันรู้น่ะ ฉันรู้น่ะว่าจะต้องทำไง รู้น่ะ เออ รู้ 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 ไม่ต้องมาสอน เออ ไม่ต้องมาบอก รู้น่ะ ด้วยความที่เข้าใจว่าถ้าพูดง่ายๆเหมือนกับกบอยู่ในกะลาค่ะ กบตัวนั้นคิดว่าตัวเองรู้มากพอ สุดท้ายแล้วค่ะ มันก็ทำให้เกิดความผิดพลาดไปได้ อย่างที่3ค่ะ ความผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถูกหลอกค่ะ ตั้งใจมาดีดูมาดีค่ะ แต่สุดท้ายค่ะพลาด เพราะว่ามีคนที่เจตนาไม่ดีค่ะ มาหลอกเราค่ะ แปลว่าตัวเราเองนะคะ ปัจจัยที่เกิดอาจจะไม่ได้เกิดจากปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา แต่เกิดจากปัจจัยภายนอก เพราะมีคนนั้นมาประสงค์ร้ายโดยตรงนะคะ ตามที่เราเห็นในข่าวคราวกันทั่วๆไปเลย หลายๆคนนะคะ ก็ทำทุกอย่างดีหมดนะคะ ก็ทำตามระบบทุกๆสิ่งอย่างเลย ไม่ว่าที่เราจะเห็นกันนะคะ ในเรื่องของการซื้อของออนไลน์ก็ดีนะคะ หรือว่าการที่เรานั้นนะคะ ไปติดต่อเอกสารทำธุรกรรมต่างๆค่ะ เราทำตามขั้นตอนเรามีเจตนาที่ดีทุกๆอย่างเลย แต่คนที่เข้ามาค่ะเขาประสงค์ร้ายค่ะเขามีเจตนาที่ไม่ดีจะบอกว่าคนที่เข้ามามีเจตนาที่ไม่ดีเป็นคนที่ไม่รู้จักอย่างเดียวไหม บางครั้งก็ไม่นะคะ คนที่รู้จักค่ะบางครั้งก็เป็นคนที่หลอกเราค่ะเพราะเขาตั้งใจหลอกตั้งใจเรียกว่าเล่นตอนเราทีเผลอค่ะโดยที่เราก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนค่ะว่าเราจะต้องถูกหลอกเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นความพลาดค่ะที่เกิดขึ้นได้จากการที่ถูกหลอก หรือบางครั้งค่ะเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากที่เราคิดว่า เราคิดดีมาแล้วนะเรารอบคอบแล้วนะเราวางแผนมาดีค่ะ แต่อย่างที่ว่าค่ะอาจจะเกิดจากสถานการณ์ภายนอกได้ไหมคะเช่นในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเราจะเห็นการ disrupt นะคะโลกที่มันหักศอก เกิดโรคต่างๆมากมายเกิดโรคระบาดเกิดการปรับเปลี่ยนอย่างฉับพลันนะคะเกิดสงครามขึ้นมาแล้วทุกๆอย่างค่ะสิ่งที่เราคิดว่าเราเตรียมมาแล้วเราคิดว่าเราดีมากพอแล้วนะคะหรือว่ารอบคอบแล้ววางแผนแล้วค่ะ แต่ปัจจัยภายนอกค่ะไม่ได้เกิดจากการถูกหลอกแต่มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันค่ะทันทีค่ะ ดังนั้นแล้วสิ่งที่เราคิดว่ามันดีแล้วเรารอบคอบแล้วเราวางแผนแล้วค่ะมาก่อนหน้าอาจจะเรียกว่าเพียง5นาทีที่แล้วอาจจะเรียกว่าเพียงแค่สัปดาห์ที่แล้วค่ะเรามั่นใจในสิ่งที่เราได้เตรียมไว้แต่ปรากฏค่ะภาวะปัจจุบันทันด่วนค่ะมันมีเหตุการณ์ที่พลิกผันไปค่ะ มันอาจจะทำให้สิ่งที่เราเตรียมมาล่วงหน้าที่ดีเราก็ทำตามระบบเราก็ทำความพร้อมทุกสิ่งอย่างแต่เกิดจากปัจจัยนะคะที่ทำให้เราต้องลื่นไถลค่ะหรือว่านะคะสิ่งที่มันใช่ในสิ่งที่เราเตรียมอาจจะไม่ใช่แล้วค่ะณปัจจุบันที่เกิดขึ้นค่ะ เตรียมมาแล้วนะคะว่าเอาแค่เรื่องง่ายๆค่ะเตรียมว่าเรานั้น จะไปเที่ยวนะคะสถานที่นี้รู้แล้วว่าวันไหนนะคะสถานที่นี้จะเปิดรู้ว่าเวลาไหนจะปิดรู้ว่าจะต้องใช้เงินมากน้อยแค่ไหนในการไปท่องเที่ยวอันนี้คือเรื่องง่ายๆไม่ต้องเป็นเรื่องของงานการหรือเรื่องที่จริงจังนะคะ เราคิดว่าเราเตรียมพร้อมมาดีที่สุดแล้วค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะไปปุ๊บค่ะปรากฏค่ะไฟดับค่ะถ้าจะพาลูกไปเที่ยวนะคะ ไฟดับเนื่องจากหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดค่ะเครื่องเล่นค่ะกลับเล่นไม่ได้ค่ะ วางแผนมาดีค่ะแต่มันเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าค่ะ พลาดค่ะจะเรียกว่ามันพลาดเลยวันนั้นสิ่งที่เตรียมไว้แล้วนะคะ ลงล็อกวันไหนไม่ลงมาลงล็อกวันที่นะคะหม้อแปลงระเบิดค่ะ เรียกว่ามันไม่ไปตามแผนมันไม่ไปตามเกมนะคะรู้สึกเลยว่าเราอาจจะรู้สึกผิดกับลูกเราอาจจะรู้สึกผิดกับหลังว่า ไม่น่าเลยเราอะ ไม่น่าเลยทำไมเมื่อกี้เราไม่เช็คมาก่อนดูสิเราเลยทำให้ลูกของเรานั้นนะคะไม่สนุกเลยเราเลยทำให้ลูกของเรานั้นไม่มีความสุขเลยบางทีเราจะรู้สึกว่าเป็นความผิดที่มันเกิดขึ้นจากตัวของเราเอง เห็นไหมคะว่าความผิดพลาดนั้นมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างมากนะคะ อย่างที่ว่าค่ะไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด ความสำคัญคือหลังจากผิดแล้วค่ะแล้วอย่างไรต่อหลังจากพลาดแล้วเกิดอะไรขึ้น มีมากมายหลายคนนะคะเรื่องจากการใช้ชีวิตค่ะอาจจะเรียกว่าเราคิดว่าคนคนนี้คือคนที่เราดูดีแล้วล่ะว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่คนคนนี้คือคนที่เราจะไว้วางใจได้จะมอบชีวิตของเราไว้กับเขาได้ค่ะ แต่พอนานวันเข้าหลายคู่ค่ะความสัมพันธ์กลับเปลี่ยนแปลง จริงๆเราจะบอกว่าเราพลาดกับทางเดินชีวิตเราพลาดกับเรื่องของชีวิตคู่บางทีมันพูดยากมากเลยนะคะณวันนี้ที่เราเลือกค่ะกับณวันหน้าที่เขาเป็นมันมีเรื่องราวบางอย่างค่ะมากมายค่ะที่ผ่านเข้ามาในวันข้างหน้าที่เกิดขึ้นมีประสบการณ์มีสิ่งแวดล้อมที่อาจจะทำให้ทั้งเราและเขาเปลี่ยนไปและจนวันหนึ่งค่ะ มันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้หรือจนวันหนึ่งที่เลิกลาแล้วเราอาจจะบอกว่าเป็นความผิดของเราเองเป็นความพลาดของเราเองเราไม่น่าเลยกับเรื่องนั้นเรื่องนี้มันเหมือนกับเป็นการย้ำการซ้ำตัวเองให้แย่ลงนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ช่วยตัวเองให้ดีขึ้นแต่อย่างไรนะคะ ตรงนี้ให้เรียนรู้ก่อนว่าชีวิตของมนุษย์ไม่มีใคร perfect ทั้งที่ค่ะมนุษย์หลายๆคนค่ะพยายามทำให้ตัวเองเป็นคนที่ perfect แต่รับความเป็นจริงก่อนนะคะไม่มีอะไรที่ perfect เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายอมรับความเป็นจริงได้ว่าไม่มีอะไรที่ perfect ไม่มีอะไรนะคะที่ 100% เต็มไม่มีใครที่ไม่เคยพลาดจุดนี้ค่ะจะเป็นจุดหมุนที่เราจะตั้งต้นเพื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะคะ แล้วถ้าผิดพลาดขึ้นมาแล้วอย่างไรล่ะเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะนะคะ ไม่ตกอยู่ใน วงจรของความรู้สึกแย่หรือว่าเป็นค่ะ หนูนะคะที่วิ่งวนค่ะอยู่ในวัฏจักรหรือว่าในเขาวงกตแล้วออกมาไม่ได้แล้วก็ทำให้เราค่ะ รู้สึกแย่ตัวเองหรือซ้ำเติมตัวเองให้แย่แย่แย่ลงไปอีกจากคนมีศักยภาพเลยกลายเป็นคนที่ไร้ศักยภาพหรือด้อยศักยภาพ จากคนที่มั่นใจกลายเป็นคนที่ไม่มั่นใจจากคนที่เคยรู้สึกดีกับตัวเองกลับตีตราตัวเองเพราะว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจนกระทั่งไม่ให้อภัยตัวเองค่ะ ในครั้งหน้าค่ะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะคะว่าหนทางที่เราจะออกจากวังวนตรงนี้จากการที่เราไม่โทษ ไม่ว่าตัวเองหรือว่าไม่ย้ำตัวเองกับเรื่องที่มันเกิดไปแล้วกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจะทำได้อย่างไรนะคะ ติดตามกันได้ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ